สวัสดีค่ะ กัญจนาแคนาดาชาแนลสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยและต่างประเทศทุกท่านนะคะ วันนี้กัญจนาก็ปวดเมื่อยค่ะทุกท่านค่ะ ก็จะพาทุกท่านไปเก็บหญ้าเอ็นยืดนะคะ เอามาต้มดื่มแก้ปวดหลังปวดเอวนะคะ และยังช่วยได้อีกหลายอย่างเลยค่ะ คนนั่งนานๆ ปวดเมื่อยค่ะ จะมาเก็บหญ้าเอ็นยืด อันนี้เป็นตัวเมียนะคะ ค่อยเอาไปล้างน้ำแก้ปวดเมื่อยเนาะค่ะ นี่ โอ้ย ยุงยุงนี่นะคะ สวยมากเลยค่ะ หญ้าเอ็นยืดเด้อค่ะ ใครที่ว่าแกงหน่อไม้นะคะ เอาอันนี้ใช้ได้ค่ะ นี่นะคะ ตัวเมียค่ะ เอาไปแกงแทนใบยะนางได้นะคะ นี่นะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นหญ้าเอ็นยืดตัวเมียค่ะ จากนั้นเราก็เอามาล้างน้ำค่ะ ล้างน้ำล้างสักสองสามรอบนะคะ ล้าง สิ่งสกปรกออกให้หมดนะคะ จากนั้นเราก็เอานำมาหั่นค่ะ นะคะ ทีนี้พอน้ำเดือดเราก็ปิดไฟเลยค่ะ แล้วเราก็สามารถใส่ใบหญ้าเอ็นยืดที่เราหั่นไว้นะคะ การที่เราหั่นก็คือให้ตัวยาออกมาให้ได้เยอะที่สุดค่ะ แล้วยังปิดไฟ ที่เราปิดไฟนี้ก็คือเพื่อจะได้มีตัวยาอยู่ครบค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ปิดไฟเราใส่ หญ้าเอ็นยืดลงไปเราไม่ปิดไฟรอให้น้ำเดือดพล่านแบบนี้นะคะ ถ้าร้อนเกินตัวยาตัวบางอย่างก็อาจจะหายไปได้นะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วเราก็ยกหม้อลงค่ะ แล้วเราก็ คนทิ้งไว้สักสิบนาทีนะคะ แล้วค่อยใส่ ถ้วยดื่มนะคะ หรือใส่แก้วภาชนะต่างๆนะคะ รสชาติหอมมากเลยค่ะ แล้วยังเหมือนใบย่านางเลยค่ะ แก้ปวดเมื่อยใครที่ทำงานหนักนะคะ กรรมกรแบกหามก็ดื่มได้ค่ะ การนั่งนานๆก็ทำให้ปวดหลังได้นะคะ เราก็สามารถนี่เลยค่ะ ต้มดื่มเป็นประจำนะคะ ใครที่มีอาการไอ มีเสมหะนะคะ ช่วยได้ค่ะ หญ้าเอ็นยืดช่วยได้นะคะ ละลายเสมหะค่ะ และเลือดกำเดาก็ยังช่วยได้นะคะ รสชาติไม่ขมค่ะ ไม่ขมแล้วยังกลิ่นหอมด้วยนะคะ กลิ่น หอมๆค่ะทุกท่านไม่ถึงกับหอมมากนะคะ กำลังดีค่ะ เหมือนกลิ่นเหมือนใบย่านางค่ะ อืม เราก็ได้ใบก็ได้ชาหญ้าเอ็นยืดแล้วนะคะ ร้อนมากเลยค่ะ อืมกลิ่นเหมือนใบยะนางค่ะ อืม ยังไงกัญจนาก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่รับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านทุกคนที่รับชมค่ะขอบคุณมากๆค่ะพี่คนใหม่อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปหน้าต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้กัญจนาแคนาดาชาแนลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ